มาดูการประยุกต์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดที่อยู่บนเส้นตรงนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้หลักการสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้แต่ละด้านมีความยาวเท่ากับ A นะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือทุกด้านมันจะยาวเท่ากันใช่ไหมครับ ยาวเท่ากันในที่นี้เขากำหนดว่ายาวเท่ากับเส้นนี้แหละนะครับ ยาว A นะครับ แล้วก็มุมนะครับ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมทั้งสี่เนี่ยจะเป็นลักษณะมุมฉากใช่ไหมครับ เราก็จะอาศัยความรู้เกี่ยวกับการสร้างเส้นตั้งฉากนี่แหละนะครับ มาประยุกต์เพื่อสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามตัวอย่างนี้นะครับ วิธีการครับเราก็จะทำการวาดด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้เลือกที่จะวาดด้านแนวนอนนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็วาดส่วนของเส้นตรงขึ้นมานะครับ เราตั้งใจว่าจะให้มันยาว A นะครับ แต่ตัวนี้ชัดๆเลยว่ามันยาวมากกว่า A นะครับ เราก็จะกำหนดจุดขึ้นมาจุดหนึ่งครับ โอเค จุดมาเลย จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นจุด A นะครับ จุดตรงนี้แหละที่เราจะทำการวาดเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ จะกลายเป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกด้านหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะนำวงเวียนนะครับ มาจิ้มที่จุด A ตรงนี้นะครับ แล้วกางออกนะครับ ไม่ต้องกางออกมากนะครับ พอประมาณประมาณนิดหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะวาดเส้นโค้งนะครับ ให้ตัดกับส่วนของเส้นตรงในแนวนอนตรงนี้นะครับ หมุนวงเวียนครับ ปื๊ดแบบนี้นะ เกิดเป็นเส้นโค้งแล้วนะครับ ตัดเส้นตรงในแนวนอนเนี่ยสองที่นะครับ ตัวนี้ก็ตัดตรงนี้หนึ่งจุดกับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ตั้งชื่อจุดตัดนิดนึงนะครับ ให้เป็นจุด M แล้วก็จุด N ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับนำปลายเข็มของวงเวียนนะครับ มาจิ้มที่จุด M นะครับ แล้วก็กางออกนะครับ กางออกพอประมาณก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็หมุนวงเวียนครับให้เกิดเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนนะครับ วงเวียนยังกางเท่าเดิมนะครับ หลังจากที่จิ้มที่จุด M แล้วนะครับ ก็มาจิ้มที่จุด N นะครับ ปั๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนวงเวียนเหมือนเดิมนะครับ ให้เส้นโค้งตัดกันนะครับ จุดตัดตรงนี้ตั้งชื่อไหมเนี่ยตั้งชื่อว่าจุด O นะครับ ตั้งชื่อว่าจุด O แล้วก็ขีดนะครับ เส้นนะครับ จากจุด A นะครับ ให้ผ่านจุดตัดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ขีดตัดปื๊ดขึ้นไปแล้วนะครับ ยาวพอสมควรแหละนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเป้าหมายของเราเอ่อไม่ว่าจะเป็นเส้นตั้งเส้นนี้ก็ดีนะครับ หรือว่าเส้นนอนตรงนี้ก็ดี เราต้องการให้มันยาวแค่ A นะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันยาวกว่าทั้งสองเส้นเลยนะนะครับ เราก็จะนำวงเวียนนะครับ มาวัดความยาวของเส้น A ตรงนี้ก่อนนะครับปื๊ดก็กางออกประมาณนี้แหละนะครับ เท่ากับ A นะครับ จากนั้นนะครับเอาวงเวียนมาจิ้มที่จุด A นะครับ เลื่อนมา ปั๊บนะครับระยะ ของวงเวียนนะครับที่กางออกนี่ยาว A นะครับเราก็หมุนวงเวียนเลยครับหมุนให้ เกิดเส้นโค้งครับตัดทั้งแนวเส้นแนวนอนตรงนี้แล้วก็ตัดที่เส้นแนวตั้งตรงนี้ด้วยนะครับหมุนวงเวียนปื๊ดนะครับเกิดเส้นโค้งตามรูปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาสองจุดนะครับกำหนดให้จุดตัดตรงนี้เอ่อ เป็นจุด B นะครับแล้วก็จุดข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นจุด จุดอะไรเนี่ยจุด D นะครับโอเคจุดตัดแล้วนะครับก็ได้ระยะ เอ บี นะครับแล้วก็ระยะ เอ ดี นี่ยาวเท่ากับ A เลยนะครับโอเค ลบเส้นอื่นๆออกนะครับไม่ให้มันขวางหูขวางตาเพราะว่าเราเสร็จแล้วนี่นะครับตรงนี้ โอเคลบออกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการวาดเส้นตั้งฉากที่จุด B ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ กระบวนการก็ทำเหมือนกันกับที่จุด A เลยนะครับถ้าจำได้แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ดำเนินการตามที่ครูนำเสนอเลยนะครับ นำวงเวียนนะครับมาจิ้มที่จุด B นะครับ โอเคจิ้มที่จุด B ก็กางออกนะครับไม่ต้องกางออกมากนะครับเป้าหมายเราแค่ต้องการให้มันเกิดเส้นโค้งนะครับ ตัดกับเส้นในแนวนอนตรงนี้นะครับปื๊ดแบบนี้นะหมุนวงเวียนนะครับ จุดตัดเกิดขึ้นสองจุดนะครับตั้งชื่อให้เป็นจุด x กับจุด y นะครับแล้วก็เอาวงเวียนนะครับมาจิ้มที่จุด x ครับ กางออกพอประมาณนะครับแล้วก็หมุนวงเวียนครับ ให้เกิดเส้นโค้งแบบนี้นะครับ วงเวียนย้ำอย่าหุบนะครับตรงนี้นะครับอย่างงับวงเวียนเข้ามานะครับกางเท่าเดิมนะครับ เลื่อนจากจุด x มาอยู่ที่จุด y นะครับปึ๊บแล้วก็หมุนวงเวียนนะครับให้เส้นโค้งตัดกันตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อไหมเนี่ยตั้งชื่อนะนะครับจุดตัดตรงนี้ตั้งชื่อว่าจุด Z นะครับ ก็ วาด ส่วนของเส้นตรงนะครับจากจุด B ครับให้ผ่านจุด Z ขึ้นไปนะครับ ก็ลากยาวๆไปเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับไอ้เส้นตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นด้านของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ว่าข้อกำหนดก็คือต้องยาว A ใช่ไหมครับ อันนี้มันเกินนะย้ำอีกทีหนึ่งมันเกินแต่เราต้องการ A นะนะครับเราก็เอาวงเวียนครับมาวัดระยะ A อีกรอบหนึ่งนะครับโอเค วัดปุ๊บแล้วก็เอามาจิ้มที่จุด B นะครับเลื่อนมา ปั๊บเลื่อนที่จุด B นะครับแล้วก็หมุนวงเวียนครับให้ เกิดเส้นโค้งนะครับตัดกับเส้นตั้งตรงนี้นะครับหมุนปื๊ดแบบนี้นะครับตัดแล้ว จุดที่ตัดตรงนี้ครับ ตั้งชื่อให้นิดนึงว่าเป็นจุดเอ่อจุด C นะครับ โอเคนะครับ ลบเส้นออกนิดนึงเรามีจุดครบแล้วนี่นะครับเราก็วาดส่วนของเส้นตรงครับเชื่อมระหว่างจุด C กับจุด D เข้าด้วยกันนะครับปื๊ดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อความชัดเจนทาสีหน่อยนะครับระบายสีนิดนึงนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับทุกด้านนะครับ เอ บี บี ซี ซี ดี แล้วก็ ดี เอ หรือ เอ ดี ทุกด้านยาว A นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสตามข้อกำหนดของโจทย์ในตัวอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ